นี้ผมจะพาทุกคนมาดูภาพยนตร์ที่แสดงถึงวัฒนธรรมไทยนะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับเป็นภาพยนตร์ที่มีความเกี่ยวข้องกับสารคดีการท่องเที่ยวเกี่ยวกับชุดไทยนะครับทุกคนในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เรื่องราวจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้กันสวัสดีครับทุกคนครับ พบผม Narong Channel ทุกคนมาคลิปนี้นะ ผมจะพาทุกคนมาดูภาพยนตร์นะครับ ภาพยนตร์ที่สร้างขึ้นโดยชาวต่างชาตินะครับ ก็คือสร้างโดยวิลเลียม เอ็ม ปิซอนะครับ ก็ซึ่งเคยสร้างภาพยนตร์สารคดีท่องเที่ยวนะครับ ที่เกี่ยวกับชุดชุดไทยนะครับ ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ นานมากๆนะครับทุกคนนะ และเขายังบอกอีกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ ก็ได้นำเสนอภาพสถานที่ท่องเที่ยวและชีวิตประจำวันในกรุงเทพด้วยนะครับ และนำเสนอรูปแบบนาฏศิลป์ในพระราชสำนักของประเทศไทย นี่แหละครับทุกคนนะ เรื่องราวความเป็นมาของความเป็นไทยวัฒนธรรมไทย ซึ่งมันมีที่มาอยู่แล้ว ทุกคนครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่าในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เนี่ย จะจัดแสดงสถานที่ท่องเที่ยวและชีวิตประจำวันในกรุงเทพ แล้วก็พร้อมด้วยการนำเสนอประเพณีการเต้นรำในพระราชสำนักด้วย เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ
Here lives King Prajadhipok, and here he is entertained by his royal opera ballet.
นี่ครับเป็นทศวรรษ ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบนะครับทุกคน
The dance, reminiscent of India, Burma, and Java, is performed by clever girls trained since childhood. They rise, they sway, they advance and retreat with gliding motion, gracefully, languidly, a vision of charm and beauty.
สวยงาม มากๆนะครับ นี่ ชุดไทยของเรา
Their faces are a layer of white powder, except for coal black eyebrows and scarlet lips. They wear a tapering mukata, or crown, on their heads, heavy golden bracelets on their arms, and garments of stiff silk adorned with precious stones and bangles about their bodies.
โอ้ ฟ้าร้องว่ะ โอ้ทุก คน ฟ้าร้อง
They are quite young, and as beautiful as members of a race without much claim to beauty can hope to be. Here lives King.
นี่แหละครับทุกคนครับ นี่แหละครับเป็นภาพยนตร์นะครับ ที่สร้างโดยวิลเลียมเอ็มนะครับ เป็นชาวต่างชาตินะโหหนึ่งทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ นี่เป็นภาพยนตร์ ที่แสดงถึงการนำเสนอรูปแบบของนาฏศิลป์ในพระราชสำนัก ของประเทศไทยนะครับทุกคนนะ ทุกคนได้เห็นแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างนะครับ นี่ขนาด ผมบอกเลยนี่ขนาดนะขนาดไทยมีรูปต้นฉบับนะครับเป็นหมื่นๆรูปนะครับมีคลิปโชว์ด้วยทุกอย่างมีหลักฐานหมด นะ ศิลปะจากหลายประเทศเนี่ยก็ยืนยัน นะต่างชาติก็ยืนยันนะครับประวัติศาสตร์ของไทยเนี่ยก็ถูกบันทึกจากหลายๆประเทศชั้นนำอยู่แล้วนะครับก็ งงเหมือนกันนะครับที่ ข้างบ้านเราเนี่ยเขาสามารถยังจะเคลมต่อได้นะครับไม่รู้ว่า เกิดอะไรขึ้นนะครับ นะ โอเคครับทุกคนครับมาเรามาฟังความคิดเห็นนะครับของชาวโซเชียลหลังจากที่เขาได้เห็นคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับคนนี้นะเขาบอกว่าก็ยังงงนะไทยมีหลักฐานอยู่หลายประเทศแต่เขมรไม่มีทำไมกล้าเคลม อันนี้รับไม่ได้ก็แค่เพราะใจมันแพ้ความจริงแสบใช่ว่าไทยแค่ แช่สิบเก้าศตวรรษ อันนี้ เราสามารถยื่นถอดถอน หรือร้องเรียนกับยูเนสโกเรื่องโขนวัดและระบำอัปสราของเพื่อนบ้านได้ไหมคะหรือต้องเป็นหน่วยของรัฐงานของรัฐเท่านั้นที่จะทำได้ ไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคน นะถ้าเรื่องแบบนี้เนี่ยผมผมไม่รู้นะครับผมก็ว่าน่าจะยากอยู่นะ เพราะว่าโขนเนี่ยมันก็ คนละเกรดนะครับคนละเกรดนะครับแต่นางรำนี่สิ คิดว่าน่าจะยื่นจดได้ นะน่าจะยื่นจดร่วมได้นะผมว่า มันก็ไม่แตกต่างกันเนาะผมว่าเนาะ ก็เห็นหลายๆคลิป เราก็รู้เลยนั่นแหละรำไทยก็คือครูไทยไปสอนนะครับ ความคิดต่อมานะคนนี้นะเขาบอกว่าต้นเหตุคือเกาหลีและจีนเคยเคลมหลายๆอย่าง มาจากญี่ปุ่นเมื่อในอดีต รัฐบาลเขมรเลยศึกษาแนวทาง <laughs> มาทำเป็นขบวนการ มีทั้งการจ้าง เอ ไอ จ้างสแกมเมอร์เคลมวัฒนธรรมไทยโหยหาในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยมีนี่ครับทุกคนนะ อันนี้ก็ Cambodia Copy Thailand อันนี้คนนี้เขาบอกว่าคนในโลกนี้มีความรู้ไม่สามารถหลอกพวกเขาได้แต่เขมรสามารถหลอกเขมรได้เอง คนนี้นะครับบอกว่าประเทศไทยพระมหากษัตริย์ไทย ทุกพระองค์ทรงทำตามคำที่พ่อฝากรุ่นต่อรุ่นดังนั้นทุกภาคส่วนเชื่อคำและ ยังไม่หยุดพัฒนา ทุกยุค คงทำตามและบำรุงรักษา ทุกสิ่งให้คู่อยู่ในความเป็นไทย ฉันภูมิใจ ที่เกิดเป็นคนไทยนี่ครับนะเรามีพระบุรุษที่ดีมากๆนะครับก็ช่วยกันดูแลรักษาไว้ให้ลูกหลานได้สืบสานคงอยู่ต่อไป นะครับทุกคน นะก็เก่งมากๆมีหลักฐานครบถ้วนขนาดนี้อื้อหือ ดูไว้ขเมขแม จะได้ไม่ขายหน้า ยามออกคลิป นี่แหละครับทุกคน เป็นความคิดเห็นของชาวไทยเนาะโอเคทุกคน ผมมีอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้เรื่องราวเกี่ยวกับโขนไทย นะครับ โขนไทยนะน่าจะ ในช่วงพศสองพันห้า สองพันห้าร้อยสิบ นะครับนี่เป็นการสำรวจวัฒนธรรมไทย แบบดั้งเดิมในช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบ คือเป็นการเต้นรำหน้ากากที่รู้จักกันดีในชื่อของโขน นะ ก็ได้บันทึกไว้ในภาพยนตร์ เดี๋ยวเรามาดูคลิปกันเลยนะครับว่า ในช่วงพศสองพันห้าร้อยสิบเนี่ย โขนไทย มีการเต้นรำหรือมีการแสดง ที่เกี่ยวกับโขนเนี่ยยังไงก่อนที่จะโดนข้างบ้านเคลม เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ คือการร่ายรำเนี่ย อ่อนช้อยมากเลยครับ ดูครับ ดนตรีไทยนี่ครบชุดเลยนะครับ ดูวิธีการตี อันนี้จะเห็นตามวัดนี่เยอะมากๆเลยเนี่ย อันนี้เป็นภาพยนตร์เพื่อการศึกษานะครับ ในช่วงนั้นก็น่าจะเก่ามากๆอ่ะ ดูจากภาพแล้วเนี่ย นี่แหละครับทุกคนนะ นี่เป็น วัฒนธรรมไทยนะแบบดั้งเดิมนะครับ การเต้นรำหน้ากาก ที่รู้จักกันในชื่อของโขนนั่นเอง นะครับก็ ในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับก็ในช่วงปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ นั่นเองนะครับ ก่อนที่ข้างบ้านนี่จะนำไป เคลม นะครับเพราะว่าโขน ที่เขมรตอนนี้โอ้โหเต็มมากเลย เยอะไปหมดเลยนะครับ คนรุ่นใหม่ ของ ชาวกัมพูชาเนี่ย นำโขนเนี่ย มาตกแต่งหน้าให้มันเป็นรูปแบบสไตล์ของเขา เยอะมากๆนะครับ นี่แหละครับทุกคนครับ ห้าสิบ ปีกว่า ก่อนไทยเรายังสืบสานโขนมาได้นะครับ ตลอดตั้งแต่ก่อนหน้านั้นอีกยาวนานมากๆเนาะ แล้วก็สืบสานกันต่อไปนะครับ ไว้ให้ลูกให้หลาน ได้รับชมได้ดู วัฒนธรรมไทยที่มี ยาวมีความยาวนานมาตั้งแต่บรรพบุรุษจนถึงปัจจุบัน ก็ยัง มีก็ยังเป็นแบบนี้อยู่ นะครับทุกคน โอเคครับ เป็นยังไงบ้างหลังจากที่ทุกคนได้รับชมแล้วทุกคนรู้สึกยังไงบ้างนะครับ ถ้าใครได้เห็นโขนของกัมพูชาเนี่ย แตกต่างกันไหมครับ <laughs> นะ แตกต่างกันไหม โอเคทุกคนมา เรามาฟังความคิดเห็นของชาวโซเชียลดูนะครับ อ่ะ บางโซเชียลเขาคอมเมนต์ว่ายังไงบ้าง คนนี้เขาบอกว่า โขนสบาย จงกระเบนคำราชาศัพท์ทั้งหลายทั้งปวง เป็นคำเขมรแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ย งงใจจริงๆ จริงเหรอ ความคิดต่อมานะคนนี้เขาบอกว่า ต่างจากโขนเขมรมากๆ ต่างแน่นอนนะครับ ต่างกันแน่นอน คนนี้นะเขาบอกว่า โขนเขมรดูแล้วตลกมากๆ เหมือนตัวการ์ตูนเลย ความคิดต่อมานะคนนี้ ของแท้ก็คือของแท้ ส่วนของก๊อป ก็คือของก๊อปร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีวันที่จะแท้ได้ ยังไงล่ะฮะ ความคิดต่อมานะคนนี้เขาบอกว่า เชื่อเลยว่าถ้า เขมรได้เห็นคลิปนี้แล้ว น่าจะอกแตกตาย อยู่แล้วนะครับ เขาก็รู้อยู่แล้วแหละ ไม่ต้องได้เห็นหรอก เขารู้อยู่แล้วแหละ นะ ว่าเป็นยังไง อ่ะโอเคครับทุกคน นี่แหละครับ ทุกคนได้เห็นแล้วได้ฟังความคิดเห็นของชาวไทยแล้ว มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องของผม Narong Channel ด้วยนะครับทุกคน ก่อนจบกัน ก่อนจากกันด้วยคลิปนี้ นะ มาดู โขน กัมพูชา <laughs> กับโขนไทย เป็นยังไง เป็นคลิปสั้นนะครับ เขาบอกว่าเป็นโขนวังกับโขนวัดว่างั้น นะ โอเคครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า Narong Channel สวัสดีครับ จบกันด้วยคลิปนี้